ให้เหลือซักยา
กับสบายดีเด้อพี่น้องเด้
อ้วนไม่ยังบ่ซัก
อคือเป็นซีเบอร์เบอร์ มาพอกันแล้วกับสองจิววันนาเด้อพี่น้องจ้า
อ้วนที่ยังบ่ซัก
มื้อนี้แม่น
มาใส่สองเข็ม
วันเกิดน้องวันใหม่เนาะแม่กะ
มาซักสองเข็ม
เกียมของพี่น้อง เกียมของลูกสองลูกสิ้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สจิวสิข้าวผัดนำเฮ็ดน้อยๆพี่น้องบอกบอกโมสี่หาคนนี่แหละ <laughs> เด็กน้อยในในกลุ่มนี่แหละพี่น้องสี่หาคนนี่แหละบ่หลายดอกเพราะว่าสจิวกะ เฮ็ดน้อยๆให้น้องวันใหม่นะเฮ็ดพอแล้วพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดเพิ่นกะ เพิ่นก็น้อยใจหั้นนะเคยเฮ็ดทุกปีเนาะแล้วก็สจิวก็บ่ได้จัดใหญ่บ่ได้เฮ็ดใหญ่คือทุกปีดอกพี่น้องบ่มีเงินอีกอย่างเค้กมันก็แพง
บอกว่าบุญมีเด้
เค้กก็แพงอิหยังก็แพงทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพอแบบพอแล้วเด้พอน้องวันใหม่แบบ
บอกว่าบุญมี
บ่น้อยใจนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะ
บอกว่าบุญมีแบบ มากินวันเกิดนางใหม่เด้อบอกไปยัง
เออ เตรียมพี่น้องสิเฮ็ดข้าวผัดจ้ะ ผัดใส่ฮอทดอกจ้า
คุณแม่ขาดูหนูค่ะ
เจ้าของวันเกิดนี่สบายดีป้าลุงเร็วๆ
สวัสดีปะลุง
มื้อนี้เฮ็ดปีนี้เฮ็ดบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดวันเกิดอืมเฮ็ดธรรมดาปีนี้เพราะว่าบ่มีเงิน
เป่าเองเลย
อันนี้เขาสจิวสิเตรียมผัดพี่น้องนี่ใส่ไข่แล้วก็หนึ่งลูกชิ้นหนึ่งฮอทดอกหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ หนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ยฮอทดอกอันนี้ป้านายังแตกเซยแม่เอ้ยฮอทดอกสีส้มนะ เออป้านายังแตกเซย นี่เออนี่พี่น้อง นี่
แจก
ไม่ใช่ตัวใหญ่ผู้ใหญ่นะ
ข้าวผัด
เอาใส่จาน
ใส่จานมาเคย
อืม อืม เป็นตาแซ่บอะไรพี่น้อง
อันนั้นเด้อลูกอย่าว่าสั่นว่าซี่
สาวซุปนีก็มานะคะ
ซิมซะก่อนก่อนอื่น
ซิมมึงดูเฮ้ย แซ่บบ่ อร่อยไหมคะ
บอกปันได้ อย่าแซ่บ
ข้าวผัดเลยแซ่บข้าวผัดเราเฮ็ดเองเพราะว่าฮอทดอกลูกชิ้นนะคะ
แซ่บ
ท่านได้ชิมข้าวผัด
บ่ได้ผลิตเอง <laughs> เออใส่นั่นเลยละกะกินน้ำกันใส่จานอันน้อยเอาไปแล้วนะเราเฮ็ดคืออยู่ร้านค้านะเธอ
มาขอสิชิมมันข้าวผัด
แซ่บอยู่เว้ย
อันนี้ลุงบางนะคะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำๆ
ลุงบางกับป้าปานี้มีแต่อาหารเด็กๆเพราะว่าเฮายากบ่มีคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อาหารเด็กบ่ให้กินผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไม่ให้กินเด้อ
ก่อนอื่นก่อนเล็กน้อยสิไปกินผู้ใหญ่ต้องซิมก่อนถึงอิ่ม
เออ เพราะว่าเซาจิ้วยากลูกน้อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละ ยากลูก
อ่านผู้ใหญ่อยู่เตาพี่
อืม
จานเดียวนี่
ได้ยังเลยนะ
บ่
เคยเคยโตทำอะไร
จานเดียวนี่ สิให้ใส่
ได้ยังเลย
ใส่จานน้อยเอาก็ได้
พอชิมว่าจะมือนั่นเหรอ
เอาเลย
นอกมือไหนซอยจุ๊บแซ่บยัง
พัดอีกก็ได้ ถ้ามันบอกนะก็ได้
พัดอีกเมื่อไหร่
นี่จ้ะโอ้น่ากินแท้พี่น้องจ้าอู้สีสัน
ฝากไม่ใหญ่แก้วเลย สีแดงมันงามเลยเนาะ
อุ้ยสีสันสวยงามมากเลยข้าวผัดนะจ๊ะ
เฮ้ยใส่กล่องสองกล่องเลือกกิน
พ่อเหรอ
นี่จะไม่ไฟ
แน่
เฮ้ยไห้เลยเฮ้ยมาหน่อยไห้เลย
สั่นว่า
เก่ง
ปิดได้แม่ไฟมันจังเห็นหุ่ง
รับประทานไม่ได้แน่นท้อง
มาแน่ทุก
Happy birthday to you อวยพรก่อน
ไปพรกันลูก
ลูก
นบเอาก่อนลูก
ดีไม่แห้งเด้อให้ใหญ่ไวๆ
เออให้ได้ไปโรงเรียน
เป้าบัดนี้เย้
เป็นสุดยอดเลยครู
อย่าญาติแม่คู่เด้อบัดนี้เด้อ
อืมวัดเกิด
<laughs>
เที่ยวเที่ยวไทยว่ะ ไปเลยเนาะเที่ยวไทยพาไป
เวทมือ
เอานางแวนด้วยจ้ะ
ไม่ใช่ไปมีดมันนะ
นี่เลย
มีดมันมันมาแม่เมื่อบ่จ้า
เออบ่เห็นแม่
เออเห็นแม่
แม่แม่มัน
ไข่ไข่
ให้แม่มีดอันนั้น
โอ้
ตัดปันกันบัดกิน
ฟ้า
ปาด
นางฟ้า
พ่อคนเป็นคนเลือกเอง
อืม
เออดังนางฟ้าเลย
พ่ออยากได้ดอกไม้
อยากได้ดอกไม้อ้อยเทศไทยแน่เออ เทศไทยเอาคนละแนว
เอาเอาบ่นี่
เฮ้ย
มันเป็นเมื่องาน
จัก
นี่ใครจะเอานี่
ขออยาก
เอาปะ
อ๋ออีพ่อดี
เอามีดมาปาด
อืมพอแล้วลูกจะเอาแต่ต้นนั่นแล้วลูกปันกันเอาลูก
พ่อคนเลือกสีชมพูหวานแววขนาดเลย
อันนี้
มากินเค้กนี่
อันเวโลไปลูก
จ้า
ไปลูกแม่ตา
ตัดแม่จิ้วตัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
จากคนเลย
ๆสองสามหัว
ปาดไปตามซ่องน้ำมันนะพอดีเลย
หกคน
เพื่อหลายคน
อ้วน
หน่อยใส่จานทงเอาลงลง
ไอ อี ไอ โอ
ตัดเมื่อกับเมื่อแบ่งให้มันบุญมี
วาย
ใกล้ๆ
ไป
ของผู้ใหญ่อันนั้นของผู้ใหญ่อันนั้นของผู้ใหญ่พี่ของน้อยๆก็มี
เออพี่เด้
มีครบอยู่นี่
แล้วเราให้กล้าอย่างนอนเนาะ
แค่กล้าว่าหายนะ
นี่
เว้นมา
ยายเขานั่นนะเฮ้ย หรือเขาจะเอาเค้กก้อน
คอยเอาไข่มุกไอ้ไข่
อืมตายเลย
เดี๋ยวปาดแล้วก่อน
เกี่ยวมาแล้ว
อันละอัน
อันไทยมัก
จะจะจะเออเออ
คุณพูดมากินเค้กคุณ
หัวมันยังไง
มากินเค้ก
สีดำสีชอบพี่พ่อคนอยากได้ทอง
ฮะ
คนอยากได้ทอง
บอลูกเอาอันเดียวลูกปันกันหลายคน
มา
เออเดี๋ยวเลยแม่จิ้วตักให้
แล้วก็พัด
มาเม่นโบโล
เอาลูก
ไม่รู้
นางมัดใหม่
กล้ากระยากป่ะ กล้ากระยาก
อ่ะเก็บให้ถือไว้ลูกของเจ้าของไปของมันเออเออเค้กเอาของได้สี่บอกนะเซาจิโอให้เอามีลูกมุนๆน้ำเด้อเท่า
บักแคนบ่มาเนาะบักแคนนะ
โอ้ยว่าอยากกินยังไง เนาะมาพอดีมันจะมาผ่าแล้วนี่
เอาใส่นี่เอาใส่นี่ลูก
แค่ท้ายค่ะบาดีปลาลุงแล้ว
บอกว่าใหม่มึงอย่าหายเด้อ
สบายเขาเอง
สบายแล้ว
เออเครื่องหนึ่ง
พ่ออยู่วัดอยู่วัดมันบ่ได้เอาตู้
เฮ้ยเองบ่ได้ผูกใส่
จะโมงบวชลูก
บ่ได้ผูกใส่แขนมัน
เล็กผูกไหม
อ๋อเองผูกแล้วเองเอาเงินใส่นี้
มันยัง
แก้ว
ใส่มือมัน
สิทีมสติพรใหม่กินจนเบิด
คอยเอา
แล้วปิ้งซีนกินเรากินจนเบิดจ้ะ
มาเที่ยว
โอ้ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์
ไม่ยังก็อยากจ้ำแจ่ว
อยากที่หาย
เด้อมาพี่เด้อมาเด้อ
เป็นคนที่หายที่
แข็งซะบอกข้าวผัดน่ะเขายันมันเละ ว่าข้าวผัดนะเขายันมันเละแข็งบ่
ก็ได้กินอ้าวแข็งกันหน่อยมันยังคนเดียวนี่นะ
เพราะว่ามันเป็นข้าวไหม้อะดิแล้วยันมันเละแห้ง
ผูกแขนนะ
เอ้าคือบ่เอาน้องมานำสะพล บ่พล
บอกจะได้ลูกร้านเนี่ย
คือบ่เอาน้องมานำ
เอาไหน ไม้ผ่าผูกนั่งไม้แน่เนี่ย นี่ จิ้วมาแบบนี้จิ้ว
เบิดปลาแล้ว มืออื่นช้างมือแรงมือแรง
ถ่ายกันได้แล้ว
มาแม่ เออแมวน่ะเลอะเหลอ
มาแม่แม่
มือแรง
มือนี่แหละมาแม่มากินเลยมาแม่ห้องลูกกันมาแม่
มา
มานะแม่ค่ะมานะแม่ แมว เอายังอยู่ค่ะมา
ยังอยู่มันยังกันยัง
เค้กก็ยังดิ
แล้วเล็กน้อยมา
เดียวเดียว
เบิดเลยเฮ้ยบวกน้อยนะ
นี่
บวกนั่นแทนได้กินคำใหญ่
มันอยากกินยัง
มาม่าบ่มีเขาเห็ดข้าวผัด
ต้องเอาใส่
สู้บ่เอามันมา
ไอ้ใส่
แม่ยังอยู่ที่ยังอยู่
มันเป็นพูด
หาลูกมันให้เลี้ยงไปมัน
เพื่อนวันใหม่มีจะคนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเตียงมา
หก เจ็ดเวียดเวียดเวียดสบายดีปะลุงดูเห็นอะไรสบายดีปะลุง เห็นอะไรถูย่านอะไรเออ ไอติไอติสบายดีปะลุงไหนไอตินี่ เด็กน้อยอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเพื่อนใกล้กันนี่แหละจ้า
เนาะลูกก็ได้กินน้ำเนาะเออ นี่เลย เออลองเจ้าก็ยังได้กินลูก
นี่แหละป้ามึงน่ะคือผูกร้ายเถื่อแท้
ไม่แต่มาแม่แม่กลัวเสียงแต่ละเสียงแต่ปาก
ไอ้ก้า
บักเคนไปสิยายแม่บักเคนสูง
สูงขึ้นใหญ่นะเปลี่ยนแฟน
โอ้ยบักเคนก็ได้
บริถ่าย ลืม เออไอ้บ้านจับกล้อง บริถ่ายรูปซ้ำเค้กนะ เออ แฟดบัดนี้ <laughs> บ่ยอมนอนเอ้า เอ้า เอา
เออซอยหนาวเฮียนน่ะให้มันเละ
เอ้า บ่ยอมนอนน้องไทก้าอะไรน่ะเพิ่นเหลื่อมเพิ่นเห็นหุงได้เพิ่นเห็นแฟดนะปะนี้ เพิ่นเห็นแฟด นั่นบ่ยอมนอน <laughs> สองทุ่มแล้วไทก้าสองทุ่มกว่าแล้วลูกยังบ่นอนอยู่นี่นะ
จะได้ซอยหนาวเฮียมันหน้า
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ
มันหน้าสบายกูยัง
มาคราวนี้สจิวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอขอบใจทุกๆคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องจิวบานาเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆปังๆให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องจ้าในปีใหม่นี้เด้อให้ร่ำร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สจิวก็ขอจบเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย